สวัสดีครับ ผมเจจากช่องจุบ DIY นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างหุ่นยนต์นะครับ ขั้นพื้นฐานนะครับ หรืออยากจะอัปเกรดนะครับ อัปเกรดการศึกษานะจาก Arduino Board อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ขึ้นมาใช้ทำงานร่วมกับ ROS สอง นะฮะ ROS สอง ผมมีคอร์สสอนออนไลน์นะครับสำหรับผู้ที่อยากจะศึกษาเบื้องต้นนะฮะ เป็นความรู้ basic เลยนะครับ ผมรวบรวมจากประสบการณ์ของผมเองนะฮะ จะเป็นการเรียนคอร์สออนไลน์นะครับ แบบเน้น workshop นะครับ แบบเน้น workshop ผมจะไม่บรรยายแต่ทฤษฎีนะฮะผมมี workshop ร่วมด้วยนะครับ แล้วก็จะอธิบายเนื้อหาส่วนที่สำคัญไปด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจนะ สนใจอยากจะเรียนนะครับ อยากจะเรียนคอร์สออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับ ROS สองเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูคอร์สกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ผมจะใส่อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก่อนในอันดับแรกนะฮะ อันดับแรกเพราะว่า ผมเป็นการสอนแบบ workshop นะครับ ก็คือจะมีการเขียนโปรแกรมด้วยนะครับ เป็นความรู้พื้นฐานของการทำงานร่วมกับ ROS สองนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับคอร์สนี้นะครับหนึ่งนะครับ พี ซี Notebook นะฮะ พี ซี หนึ่ง พี ซี หรือ Notebook นะครับ ที่สามารถลง Ubuntu นะครับ อาจจะลงแบบ วี เอ็ม นะครับ Virtual Machine ก็ได้นะครับ หรือจะลงแบบตัวเต็มก็ได้นะครับ สอง บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ หนึ่งตัว สาม เซนเซอร์ที่ใช้นะครับ จะใช้ ultrasonic Sensor แล้วก็ อาร์ จี บี Module นะครับ เตรียมตัวก่อนออกเดินทางนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการ set up ระบบต่างๆ ให้พร้อมก่อนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย การติดตั้ง ROS สอง Humble นะครับนะตัวนี้นะครับ การติดตั้ง ROS สอง Humble การกำหนด ROS สอง Environment นะครับ แล้วก็การเช็คว่า ROS สองเนี่ยสามารถทำงานได้นะครับ หัวข้อต่อไปนะฮะ ติดตั้ง PlatformIO นะครับ เพื่อที่จะ ใช้ในการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ ติดตั้ง micro-ROS Agent นะครับ การติดตั้ง micro-ROS Agent เพื่อที่สามารถให้อ่า เป็นตัวกลางนะฮะในในการทำงานนะครับ ระหว่าง ROS สอง กับบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ อ่าแล้วก็เข้าถึงเรื่องของ workshop นะครับ workshop ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมนะฮะเขียนโปรแกรม ลงในบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ พร้อมกับ ultrasonic นะครับ พร้อมกับ ultrasonic นะครับ แล้วก็ส่งไปที่ micro-ROS นะครับ ตรงนี้เราก็จะเอาไว้ศึกษานะครับ เกี่ยวกับความรู้ ROS ROS พื้นฐานนะครับนะ ต่อไป workshop ที่สองนะครับ workshop ที่สอง จาก workshop แรกเนี่ย เราทำการรับค่า topic นะฮะเราทำการรับค่า topic จาก ultrasonic มานะครับ แสดงเป็น text mode ธรรมดานะ workshop ที่สองเนี่ย จะมีตัวอย่างโปรแกรม Python นะครับ แสดง GUI นะ แสดง GUI การอ่านค่านะครับ การอ่านค่าใน ultrasonic นะครับ ต่อไปนะครับใน workshop ที่สามเนี่ย เราก็จะเริ่มประยุกต์ใช้ข้อมูลนะครับ จากที่เราอ่านค่า ultrasonic เข้ามานะครับ ให้มันแสดงค่าระยะห่างธรรมดาเนี่ย เราก็จะเริ่มเอามาประยุกต์เป็นโปรเจกต์เล็กๆนะครับ เกี่ยวกับ Object counter นะครับ ว่าเราจะนับวัตถุนะครับด้วย ROS สองได้ยังไงนะครับนะ เป็นการทำงานร่วมระหว่าง อี เอส พี สามสิบสอง นะครับกับ ROS สอง นะครับ ในการ นับวัตถุที่ผ่านเข้าออกนะครับ ต่อไปนะฮะ workshop ที่ห้านะครับ workshop ที่ห้าเนี่ยถือว่าเป็น workshop ไฮไลท์เลยนะครับ ก็จะรวบรวมนะรวบรวมอ่าตั้งแต่เพื่อนๆทำ workshop ที่หนึ่ง สอง สาม สี่มานะครับ workshop ที่ห้าเนี่ย จะเป็นการ จำลองนะฮะจำลองการประมวลผลจาก ROS สองนะครับ ปกติ workshop ที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะมันจะส่งข้อมูลนะฮะข้อมูลจากบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ไปประมวลผลที่ ROS สองนะครับ แล้วก็จะส่งนะการประมวลผลนะครับ กลับมาให้บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ เพื่อที่แสดงสถานะนะครับ จากตัวอย่างนี้นะผมจะใช้เพียงแค่หลอด lead ธรรมดานะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจระบบการทำงานนะครับว่า เราสามารถส่งข้อมูลย้อนกลับนะครับ จาก ROS สองมาบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ยังไงนะครับ เพื่อให้ บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยมันสามารถรับรู้ข้อมูลจาก ROS สองได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนสนใจนะครับ อยากจะศึกษานะครับ เกี่ยวกับ ROS สองเบื้องต้นนะฮะ กับ workshop นะออกในแนวภาคปฏิบัติเลยนะครับ ให้รู้ให้รู้แบบว่าถ้าเรา เข้าใจแบบนี้นะเข้าใจแบบนี้เข้าใจจากคอร์สผมนะครับ เราสามารถเอาไป ต่อยอดนะครับ ต่อยอดในการพัฒนาโปรเจกต์หรืออะไรได้นะครับผม ถ้าเกิดสนใจนะฮะก็ดูรายละเอียดคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผม อ่าผมบอกก่อนนะครับว่า ช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับ เป็นช่วงโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับ ถ้าใครสนใจนะฮะอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับคอร์สนี้นะครับ ก็สอบถามได้ที่ LINE ที่ผมใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยนะครับผม